สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Channel Homine นะฮะวันนี้เนี่ยเรามีหม้อทอดไร้น้ำมันรุ่น OTTO เจ็ดสองห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าในกล่องเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราลองเปิดมาดูก่อนปุ๊บอย่างแรกเนี่ยที่เขาให้มาก็นี่ครับใบการันตีนะฮะหรือว่าใบประกันนั่นเอง ใบประกันเนี่ยเเห็นเขาเขียนไว้ว่าเป็นการรับประกันจากบริษัท OTTO โดยตรงเลยนะครับนี่นะฮะต่อไปก็จะมี ทั่วไปครับเป็นคู่มือนะครับคู่มือการใช้เนี่ยข้างในก็จะมีบอกว่าใช้งานยังไงบ้างก็ควรระวังอะไรบ้างนะครับใช้ครั้งแรกต้องทำยังไงบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ตัวเครื่องไม่ได้หนักมากนะฮะหนักประมาณสี่กิโลครึ่งนะครับตัวเครื่อง นี่เลยครับสีดำเงาสวยงามมากเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะอย่างนี้วิธีเปิดเนี่ยถ้าเราเปิดธรรมดามันจะไม่ออกนะครับเราจะต้องกดตรงนี้เข้าไปจึ๊ก นี่แล้วมันจะออกมานี่นะครับข้างในเนี่ยขนาดความกว้างก็ประมาณเออคืบหนึ่งก็ใส่ไก่ได้ประมาณเกือบสิบชิ้นนะครับ วิธีการถอดออกมาเนี่ย ก็นี่กดนะครับแล้วก็ดึงขึ้นมา ทีแรกเขาจะมีกระดาษนะต้องเอากระดาษออกก่อนนะครับอย่าเอากระดาษไปทอดนะจึ๊บ อ่าข้างในนี้เนี่ยพอวิธีการทำเราก็เอาพวกไก่หรือพวกหมูหรือ เอ่อหมูสามชั้นเบคอนอะไรก็ได้ใส่เข้าไปแล้วก็ประกอบ อ่าตรงนี้แล้วก็เข้าไปที่หม้อทอดนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูที่ฟังก์ชันกันบ้างนะครับอย่างแรกที่เราต้องรู้จักเนี่ยก็คือปุ่มนี้นะปุ่มนี้เป็นปุ่มตั้งเวลานะครับแล้วก็มันจะมีเวลาบอกอยู่ข้างบนตรงนี้ว่าเราจะทำสินค้าอะไรนะครับอยากอยากทำของกินอะไรเนี่ยก็ดูตามเวลานะอันแรกเนี่ยก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายเห็นไหมเขาบอกว่าเราต้องใช้อุณหภูมิสองร้อยเวลา สิบสองถึงสิบแปด นาทีนะมีกุ้งปีกไก่ปลาสเต็กหรือว่าเบเกอรี่ก็มีนะครับซึ่งอย่างแรกเนี่ยเราเรารู้แล้วก็คือตรงนี้คือปุ่มเวลานะครับอย่างที่สองก็คือตรงนี้คือปุ่มอุณหภูมิสมมุติว่าผมอยากจะทำเฟรนช์ฟรายผมก็ตั้งไปที่อุณหภูมิสองร้อยนะครับแล้วก็หมุนมาแวบ ที่สองร้อยอย่างนี้ติ๊งนะฮะแล้วก็ตั้งไปที่ สิบสองถึงสิบแปด นาทีแล้วก็หมุนไป แวบ แวบประมาณสิบแปดนาทีมานี้ นะฮะแล้วก็รอแค่นี้เราก็จะได้เฟรนช์ฟรายที่แสนอร่อยแล้วนะครับเรามีข้อมูลมาเพิ่มเติมนะฮะก็คือเนี่ยวัสดุที่ใช้นะครับใช้เป็นพลาสติกอย่างดีนะฮะสามารถกันความร้อนได้ด้วยไม่อันตรายนะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะเวลาทำอาหารเนี่ยเราไม่ต้องกลัวนะครับว่าอาหารเนี่ยมันจะเข้าไปติดข้างในนี้นี่เลยเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถเคลือบเทฟลอนมาเรียบร้อยนะครับปึ๊บอาหารเนี่ยเวลาใช้เสร็จปุ๊บก็สามารถหยิบออกมาได้เลยไม่ติดกระทะนะครับเดี๋ยวเรามาทดลองกันดูนะครับว่าไอ้เครื่องนี้เนี่ยมันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่าอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ทำอาหารไม่เป็นเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าไปเลยเมนูที่ผมจะทำวันนี้นะฮะก็ได้แก่ไก่ทอดนั่นเองวู้ ซึ่งไก่ทอดเนี่ยเป็นเมนูที่ง่ายสุดแล้วสำหรับหม้อทอดไร้น้ำมันนะฮะต้องบอกกันว่าไอ้หม้อทอดเนี่ยข้อดีคือมันไร้น้ำมันครับถ้าสมมุติเราไก่เนี้ยไปทอดกับกระทะเท่ากับว่ามันต้องใส่น้ำมันท่วมแล้วให้ทอดใช่ไหมมันก็จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคนู้นโรคนี้ไขมันเยอะแต่เนี่ยเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันซึ่งเขาจะเอาน้ำมันจากตัวไก่เองเนี่ยนะฮะเข้าไปทอดตัวเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันจะ work ไหมนะฮะอย่างแรกคือเราก็เปิดไอ้นี่ออกมาจึ๊กนี่แล้วก็ไก่นะครับเอาไก่ใส่ลงไปจึงอันนี้เนี่ยเราก็ใส่เข้าไปจึกแล้วเราก็ไปดูบนหัวนี้นี่นะครับปีกไก่เขาบอกว่าปรับอุณหภูมิไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาถ้าตรงนี้เนาะหนึ่งร้อยแปดสิบไหนวะนี่นะครับเราปรับอุณหภูมิไปก่อนที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะฮะแล้วก็เขาบอกว่ามันใช้เวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยเราควรจะต้องเลือกน้อยไว้ก่อนเผื่อมันจะไหม้นะครับถ้าสมมติน้อยแล้วมันไม่สุกเนี่ยเราค่อยเข้าไปใหม่แต่ว่าก็มีเห็นเชฟบางคนเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเขาบอกว่ายี่สิบนาทีเนี่ยคุณก็ทำไปก่อนสิบนาทีแล้วก็เอาออกมากลับด้านแล้วก็ต่อสิบนาทีก็ได้มันจะได้ไม่ไหม้นะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราลองแบบสิบห้านาทีก่อนนะฮะขั้นต่ำเมื่อกี้เราปรับอุณหภูมิไปแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบคราวนี้เราไปปรับสิบห้านาทีบ้างหมุนไปสิบห้านาทีตึ๊ดอย่างนี้ฮะเครื่องก็จะยิงตึ๊ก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 เนี่ยครับนะเดี๋ยวเรารอสิบห้านาทีนะฮะแล้วเรามาดูกันว่ามันจะกินได้หรือเปล่าไปอ่าตอนนี้นะฮะเราก็ครบยี่สิบนาทีแล้วเพราะเมื่อกี้เนี่ยรอบแรกเราใส่ไปสิบห้าใช่ป่ะแล้วเราก็ออกมาแล้วมันก็ยังดูไม่ค่อยสุกเราก็เลยเพิ่มอีกห้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ายี่สิบนาทีตามที่เขาบอกเนี่ยแล้วมันจะสุกหรือเปล่าไปเลยโอ้ยนี่ดูดิดูดิมันออกสีทองทองส้มๆนะแล้วมันดูแบบมันเหมือนของทอดเลยท่านผู้ชมทั้งๆที่มันไม่ได้ใช้น้ำมันนะเว้ยอันนี้มันคือหม้อทอดไร้น้ำมันนี่นะฮะดูนะฮะสีออกสวยงามมากอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาออกมาวางบนจานกันให้ดูน่ากินมากนี่เห็นไหมนี่นะครับก็เรียบร้อยนะครับกับไก่ทอดโดยไม่ต้องใช้น้ำมันนะฮะนี่นะครับถ้าใครเนี่ยอยากจะมีเจ้าเครื่องนี้นะครับไว้ครอบครองเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ข้างล่างนี้นะครับถ้าใครชอบเนี่ยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับวันนี้ก็บ๊ายบาย